เกมทายใจทางจิตวิทยา ประตูห้าบานทายใจ นี่คือเกมทายใจทางจิตวิทยา ถ้ามีประตูอยู่ห้าบาน ซึ่งแต่ละบานก็จะมีสีสันต่างกันออกไป คุณจะต้องตัดสินใจว่าเมื่อคุณเปิดประตูบานนั้นออกไป คุณอยากจะพบใครเป็นคนแรกค่ะ หมายเหตุค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ชื่อทั้งหมดที่คุณเลือกต้องเป็นผู้หญิงนะคะ และในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชื่อทั้งหมดที่คุณเลือกต้องเป็นผู้ชายค่ะ เพื่อความแม่นยำ อย่าเปิดดูเฉลยก่อนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณเลือกเสร็จแล้วมาฟังเฉลยกันว่าประตูด้านหลังนั้นจะเป็นใครกันบ้างค่ะ ประตูบานที่หนึ่งสีแดง หมายถึงคนที่คุณรู้สึกรัก ชอบแบบพี่สาวน้องสาว หรือว่าแบบพี่ชายน้องชายค่ะ ประตูบานที่สองสีฟ้า หมายถึงคนที่คุณรู้สึกรัก ประตูบานที่สามสีขาว หมายถึงคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นหญิงหรือว่าชายในฝัน ประตูบานที่สี่สีชมพู หมายถึงคนที่คุณรู้สึกชอบค่ะ และประตูบานที่ห้าสีม่วง หมายถึงคนที่คุณรู้สึกอยากจะมีเซ็กด้วยค่ะ ลองดูกันนะคะว่าตรงหรือว่าแม่นยำหรือเปล่า